สวัสดีเจ้าครูนูมาแล้วนะเจ้าวันนี้มาป้ากันต้นแมลงแล้วก็ วันนี้บ่มืดแล้วเนาะหีบมาก่อนที่มันจะมืดนะคะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ครูนูก็มีความรู้ดีๆนะคะมาฝากกันเช่นเคยค่ะ เห็นไหมคะว่าช่วงนี้นะคะธรรมชาติ ตามฤดูกาลนะคะถ้าเราได้เข้าใจธรรมชาติแล้ว มันจะทำให้เราเป็นคนหนึ่งนะคะที่รู้สึกว่าชีวิตของเรามันก็เหมือนธรรมชาตินะคะฉะนั้นแล้วทุกๆวันที่เราใช้ชีวิตเราก็จะต้องใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขตลอด ระยะเวลาเดินทาง ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนก็ตามนะคะเดินทางไปสู่ความสำเร็จเป้าหมายที่คุณใฝ่ฝันไว้นะคะครูนูเชื่อว่าทุกคนมีความฝันมีเป้าหมายเป็นของตัวเองอยู่แล้วค่ะวันนี้นะคะการที่เรารู้ว่าเราอยากจะไปสู่เป้าหมายนั้นเราจะต้องมาใช้เวลาในชีวิตของเราให้คุ้มค่าค่ะและการที่เราจะพาให้ตัวเองนั้นสำเร็จเราจะต้องรู้ว่าวันนี้เราจะจ่าย เวลาในการเปลี่ยนชีวิตของเราแบบไหนเพื่อที่จะพาตัวเองไปสู่เส้นทางความสำเร็จนั่นเองนะคะเดี๋ยวครูนูขอแชร์ก่อนนะคะวันนี้ไม่มืดเนาะวันนี้สว่างไสวความสวยชัดภาพชัดนะคะ <laughs> แป๊บนึงนะคะขอแชร์ก่อนนะคะ โทรศัพท์ก็ ไปไหนแล้วเอ่ยหลายคนนะคะ อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่ในเมืองอาจจะไม่ค่อยได้เห็นธรรมชาตินะคะครูนูก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะนำธรรมชาติมาฝาก กับทุกคนนะคะเพราะเวลาที่เราได้อยู่ใกล้ธรรมชาติเราจะกลายเป็นคนหนึ่งที่มีพลังแน่นอนค่ะ เมื่อก่อนครูนูเองเป็นคนหนึ่งนะคะยอมรับเลยว่าตอนที่ยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นนะคะไม่ได้รู้อะไร มากมายนะคะเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของเราเกี่ยวกับเป้าหมายของเรานะคะ วันนี้ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์กลายเป็นคนหนึ่งที่รู้ตัวเองอย่างแน่ชัดเลยว่าทำไมฉันโคตรโชคดีแบบนี้ได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายนะคะ เดี๋ยวขอแชร์ตัวเองก่อนนะคะอย่าลืมนะคะใครเข้ามาแล้วช่วยคุณนูแชร์ด้วยนะคะ เราได้มาเป็นผู้สร้างแล้วเราจะต้องมาสร้างสรรค์สิ่งดีงามเพื่อที่จะกลบ <laughs> มาแล้วมาแล้วนะคะ เวลาที่คุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากจะสร้างสรรค์สิ่งดีงามนะคะคุณขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะซึ่งคุณอูและก็ mastermind หลายๆคนนะคะที่เราเห็นกันอยู่เกลื่อนโลกออนไลน์นี่แหละทุกคนนะคะมี เอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทำไมมันไม่ขึ้นมา โทรศัพท์เครื่องนี้ก็ไม่เป็นใจ <laughs> สวัสดีค่ะโค้ชที่ปอมขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ไม่มืดแล้วนะคะทุกทีมา6 โมงกว่านิดนึงก็เริ่มจะมืดแล้วขอบคุณโค้ชพี่ปอมมากเลยนะคะที่ว่าส่งพลังใจให้กันช่วยคุณนูแชร์ด้วยนะคะคุณนูจะแชร์ตัวเองแล้วมันก็ยังไม่ไปไหนสักที เดี๋ยววันนี้คุณนูจะมา นำความรู้นะคะมาฝากกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะโค้ชที่บอมการที่เราหลายๆคนอยากจะพาตัวเองไปสู่จุดหมายแต่เราไม่รู้ว่าวันนี้เราจ่ายเวลาให้กับตัวเองยังไงเราจ่ายไปถูกต้องหรือเปล่านะคะเราจะต้องรู้ก่อนว่าวันหนึ่งน่ะ ทุกคนมีเวลาเท่ากันก็คือ24ชั่วโมงนั่นเองนะคะ แล้วทำไมคนสำเร็จเขาถึงสำเร็จกันได้เนาะหรือว่าเราทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะคะจะต้องกลับมาย้อนดูก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเราจ่ายเวลาให้กับความสำเร็จเราหรือเปล่าเราจ่ายเวลาไปกับการโฟกัสในการทำอะไรบ้างนะคะ ไม่เป็นไรนะคะมันแชร์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราก็ไปแชร์ย้อนหลังเอานะคะวันนี้นะคะครูนูจะนำความรู้มาฝากกันเลยนะคะวันนี้สิ่งแรกเลยเราจะต้องรู้ว่าการที่เราจะจ่ายเวลาโดยการใช้กฎ888นะคะก็คือ888ก็คือ8 3 24ก็เท่ากับวันหนึ่งมี24ชั่วโมงใช่ไหมคะ เราต้องดูก่อนค่ะว่าเราได้ใช้เวลา24ชั่วโมงนี้ไปกับการทำเป้าหมายของเราหรือเปล่านะคะวันนี้การที่เรารู้ว่า8ชั่วโมงแรกนั้นเราจะต้องใช้ในการพักผ่อนใช่ไหมคะการที่พักผ่อนบางคนอาจจะพักผ่อนเยอะเกิน8ชั่วโมงเข้าไปอีกนะคะเมื่อก่อนคุณครูเป็นคนหนึ่งที่นอนเยอะมากๆเลยค่ะนอนชนิดที่ว่าตั้งแต่ค่ำเมื่ออีกของเมื่อวานจนถึงบ่ายของอีกวันหนึ่งก็มีค่ะตอนที่เราไปทำงานเยอะๆแล้วเวลาเรามีวันหยุดอะไรแบบนี้เราก็บริหารงานบริหารเวลาไม่เป็นหรอกเราก็ทำมั่วๆไปอย่างนั้นเลยนะคะแต่วันนี้เราได้รู้ว่าการที่เราจะพาชีวิตของเราไปสู่ความสำเร็จนั้นเราจะต้องจ่ายเวลาให้กับสิ่งที่เราจะพาตัวเองไปสู่จุดหมายเท่านั้นนะคะ8ชั่วโมงแรกเราใช้ในการพักผ่อนนะคะพักผ่อนให้ได้8ชั่วโมงแต่คนสำเร็จในช่วงที่เขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนั้นนะคะ8ชั่วโมงนั้นอาจจะ แบบเยอะมากสำหรับเขาค่ะอย่างเช่นการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมันจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากที่จะนอนใช่ไหมคะเขาจะรีบตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะมาทำความฝันของตัวเองค่ะแต่ไม่เป็นไรถ้าวันนี้การที่เราพักผ่อน8ชั่วโมงแรกนั้น ให้เต็มมันก็จะทำให้เรามีความสดชื่นนะคะมีความกระตือรือร้นนะคะและรู้ว่า8ชั่วโมงแห่งการพักผ่อนนี้มันจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงด้วยถ้าวันนี้เราไม่สามารถจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนั้นได้เราก็ไม่สามารถที่จะมีพลังพาตัวเองทำเป้าหมายของเราได้เลยค่ะแล้วก็สิ่งที่สองเลยนะคะยังไม่มืดไม่เป็นไรเนาะ <laughs> วันนี้นะคะคุณจะต้องจ่ายเวลาให้สอดคล้องกับเป้าหมายนะคะ16 ชั่วโมงเลยก็ได้ค่ะถ้าวันนี้คุณไม่มีงานประจำนะคะอย่างคุณเองก็ไม่มีงานประจำก็มีการค้าขายเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าเรารู้ว่า16ชั่วโมงนี้เราจะทำให้ตัวเองไปถึงเป้าหมายได้ยังไงนะคะอย่างครูนูเองเป็นคนหนึ่งที่อยากที่จะพาตัวเองไปสู่การเป็น ทำความฝันใช่ค่ะโค้ชพี่ปอม16ชั่วโมงเราจะต้องใช้มันทำความฝันของเราวันนี้คุณนูเองนะคะเห็นคุณนูออกมาหน้ากล้องมาไลฟ์สดเป็นโค้ชเป็นครูแบบนี้นะคะพอคุณนูลองไปไลฟ์ขายเสื้อผ้าค่ะโค้ชพี่ปอม <laughs> วันนี้โค้ชพี่ปอมกับโค้ชพี่มดก็มาเห็นนะคะคุณนูยังไม่กล้าเอาตัวเองออกหน้ากล้องเลยค่ะ ยังไม่มืดนะคะ จริงๆแล้วพอเรามีความรู้สึกเอ้าเวลาที่ให้เรามาไลฟ์สอนคนหรือว่าไลฟ์แชร์เรื่องราวต่างๆมากมายนี้ทำไมเราถึงกล้านั่นพอคุณไปลองไลฟ์ขายเสื้อผ้า ดันเป็นว่าตัวเองไม่กล้าเอาหน้าออกกล้องหมายความว่าฉันก็ยังไม่ได้จ่ายเวลาให้ฉันทำอะไรที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายนะคะฉะนั้นคุณนูก็เลยมามองตัวเองเอ้า ฉันคิดว่าฉันกล้ามากแล้วนะคะแต่จริงๆแล้วความที่เราไม่รู้นะ เรายังไม่รู้อะไรเยอะแยะมากมายค่ะถ้าวันนี้เราเองอยากจะเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจอยากจะออกมาแชร์ความรู้อยากจะออกมาสอนคนนะคะและการที่เราคิดว่าเรากล้ามากพอแล้วนะคะแต่เราลองไปทำอะไรใหม่ๆดูไปไปมาเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเราเพิ่งมารู้ตัวของเราเองว่าเราอะไม่ได้ทำอะไรที่แบบ สวัสดีค่ะโค้ชอ้อย <laughs> จริงๆแล้วเรายังมีความกลัวอยู่ในใจหมายความว่าเราก็ยังไม่ได้ผ่านเลเวลเลยนะคะ <laughs> วันนี้ครูนูลองไปขายเสื้อผ้าแบบไปไลฟ์ขายเสื้อผ้าแล้วทีนี้ ขอบคุณมากค่ะโค้ชอ้อยขอบคุณที่ช่วยครูนูแชร์นะคะมันเลยทำให้เรารู้ว่า เราคิดว่าเราอะเก่งเราคิดว่าเรามั่นใจมากเพียงพอแล้วแต่พอเราไปทำอะไรใหม่ๆมันยังทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราก็ยังมีความไม่มั่นใจแอบแฝงอยู่ภายในค่ะ ถ้าเรารู้วันนี้แล้วนะคะขอบคุณมากค่ะโค้ชอ้อยสวยสดใสเนาะเรารู้วันนี้แล้วนะคะว่าการที่เราจะทำความฝันของเราให้เป็นจริงนั้นเราจะต้องคอยใช้เวลา8ชั่วโมงแรกพักผ่อนอีก16ชั่วโมงนั้นเราจะต้องจ่ายเวลาไปเพื่อการพัฒนาเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเราค่ะ การที่วันนี้เราคิดว่าเราอาจจะเก่งแล้วหรือว่าเราอาจจะทำอะไรเพื่อความฝันของเรามากแล้วพอเราลองไปทำอะไรใหม่ๆดูนะคะ เราอาจจะรู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วฉันยังจ่ายมันไม่มากเพียงพอเลยนะคะพอได้รู้วันนี้ครูนูลองไปขายเสื้อผ้าดูในไลฟ์นะคะ ไม่มีใครเห็นเลยค่ะและครูนูเองก็ไม่กล้าเอาหน้าออกกล้องอีกต่างหากนะคะ <laughs> ไปไปมาอ๋อฉันคิดว่าฉันกล้าแล้วเนี่ยขนาดฉันมาขายของเสื้อผ้าฉันยังไม่กล้าเอาหน้าออกกล้องเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะโค้ชอ้อย <laughs> เก่งค่ะแต่ว่าพอลองไปขายเสื้อผ้าดูยังไม่กล้าเอาตัวเองออกหน้ากล้องแบบนี้มันก็เลยรู้สึกว่าตายแล้วจริงๆแล้วความที่ฉันรู้ฉันคิดว่าฉันเก่งมากแล้วไปไปมามันก็ยังมีแอบแฝงอยู่ที่ว่าเราอ่ะยังมีความแบบ กลัวอยู่ฝังลึกอยู่ในใจอยู่เลยนะคะฉะนั้นแล้วพอเราได้รู้เรื่องนี้ในการที่เราได้ไปทำอะไรใหม่ๆเราเลยรู้ว่าจุดอ่อนของเรานะจริงๆแล้วเราก็ยังมีการติดขัดยังมีสิ่งเล็กๆที่มันยังแฝงอยู่ภายในนะคะสวัสดีค่ะครูนุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กันนะคะครูนูมา ประมาณเวลานี้ตอนนี้ยังสว่างอยู่เดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็จะค่ำแล้วนะคะมาตอนเย็นๆมันจะได้สดชื่นเนาะขอบคุณมากนะคะคุณนุ้ยขอบคุณที่แชร์เรื่องราวแบ่งปันเรื่องราวดีๆออกไปค่ะวันนี้ครูนูได้พาทุกๆคนนะคะมาจ่ายเวลาในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราค่ะและหลายคนวันนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณจ่ายเวลาให้กับความฝันของคุณมากเพียงพอแล้วนะคะคุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่คุณต้องการอย่างยอดเยี่ยมค่ะแต่ถ้าเรายังมีความรู้สึกว่า ฉันคิดว่าฉันจ่ายมากเพียงพอแล้วแต่พอเราลองไปทำอะไรใหม่ๆดูมันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันยังมีความกลัวฝังลึกอยู่ในใจของเราค่ะสวัสดีค่ะคุณรัศกุลใช่ไหมคะขอบคุณมากนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูใช่ค่ะลองทำอะไรใหม่ๆดูครูนูเป็นคนหนึ่งที่ออกมาไลฟ์สดแบ่งปันเรื่องราวดีๆแชร์ข้อมูลดีๆในทุกๆวันและมีความรู้สึกว่าฉันมั่นใจมากๆเลยในการที่จะออกมาแชร์ออกมาแบ่งปันความรู้แต่พอวันนี้ครูนูได้ลองเอาตัวเองไปไลฟ์ขายเสื้อผ้านะคะมืดแล้วใช่ไหมคะทางพะเยายังสว่างนิดนึงแต่ว่าด้านนู้นจะมืดแล้ว <laughs> ลองพาตัวเองเข้าไปไลฟ์ขายดูซินะคะไปไปมาไม่กล้าเอาหน้าออกกล้องค่ะโค้ชอ้อยเลยมีความรู้สึกว่าอ้าวตายแล้วที่ฉันคิดว่าฉันทำแบบสอดคล้องกับเป้าหมายฉันมั่นใจเหลือเกินเวลาฉันออกมาพูดฉันทรงพลังเหลือเกินแต่พอไปทำอะไรใหม่ๆมันเลยทำให้เราได้รู้ว่าหมายความว่าฉันจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มากกว่านี้เราเลยได้รู้ว่าจริงๆแล้วไอ้ความกลัวที่มันซ่อนอยู่ในตัวเรามันเปิดเผยออกมาพอเราได้ลองไปทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำนะคะจริงๆแล้วครูนูเมื่อก่อนครูนูก็เคยทำก่อนที่จะมารู้จักโลกออนไลน์เคยไปไลฟ์ขายเสื้อผ้าอยู่นะคะแต่ว่าพอได้ขึ้นมาเป็นครูเป็นโค้ชครูนูก็ไม่ได้ไปทำนานมากแล้วค่ะแล้ววันนี้ลองไปทำดูไปมากลายเป็นว่าตัวเองไม่ได้กล้าเลยนะคะเลยรู้ว่าในวันนี้ถ้าเราอยากจะให้ตัวเองสำเร็จนั้น เราลองย้อนกลับมาดูว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเรายังทำแต่สิ่งเดิมๆเราก็จะมีความมั่นใจในตัวเองแต่พอเราไปทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำหรือว่านานมากแล้วที่เราปล่อยหรือว่าแล้วเราก็ลองไปทำดูอีกครั้งนะคะมันทำให้เราได้รู้ข้อผิดพลาดของตัวเองค่ะ ฉะนั้นพอเราได้รู้ข้อผิดพลาดในวันนี้คุณนูเลยรู้เลยว่าต่อไปนี้ฉันจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงนะคะเราจะต้องกลับมาจ่ายเวลาให้กับเป้าหมายชีวิตของเราให้มากยิ่งขึ้นค่ะเราจะต้องคิดนะคะว่าโปรเจกต์ต่างๆในชีวิตของเราเราจะต้องการให้มันเป็นแบบไหนนะคะและใช้เวลาทั้งหมดในชีวิตของเรา 24 ชั่วโมงที่โลกใบนี้ส่งมาให้เราเท่ากันหมดนะคะถ้าวันนี้เรายังไม่สามารถก้าวผ่านหรือว่ายังไม่ได้รู้ในส่วนลึกว่าเรายังมีความกลัวอยู่ในจิตใจนั้นนะคะมันจะไม่สามารถทำให้เราสำเร็จได้เลยนะคะวันนี้มันเป็นวันหนึ่งนะคะใช่ค่ะเราไม่ชินเนาะถ้าจริงๆแล้วถ้าคนสำเร็จเขาไปทำอะไรใหม่ๆเขาก็คงจะ มั่นใจหรือว่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่าแต่ครูนูคิดว่าตายแล้วถ้า การไลฟ์สดมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าลองไปไลฟ์ขายเสื้อผ้าดูถ้าเรามีความมั่นใจเราก็จะต้องกล้าเอาหน้าออกกล้องสิแบบนี้นะคะไปไปมาไม่กล้านะคะก็เลยได้รู้เรื่องว่าอ๋อมีหน้าละฉันยังมีความกลัวอยู่ในใจนี่หว่านะคะฉะนั้นแล้ววันนี้เรากลับมานะคะว่า เราจะต้องใช้เวลา16 ชั่วโมงที่เหลือจากการพักผ่อน8 ชั่วโมงนั้นมาดูว่าจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบไหนนะคะเพราะคนสำเร็จทุกคนนั้นเขาจะดูเวลาในแต่ละวันของเขาตลอดว่าเขาจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะทำให้ตัวของเขาไปสู่เป้าหมายนะคะ16 ชั่วโมงที่เหลือจากการพักผ่อนนั้นเราจะต้องโฟกัสแต่เป้าหมายของเราเท่านั้นค่ะการที่ครูนูไปไลฟ์ขายเสื้อผ้ามันก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ เข้าไปสู่เป้าหมายนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราจะต้องกล้าออกมาไลฟ์สดใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณอยากจะไปถึงเป้าหมายคุณลองทำในสิ่งที่มันคล้ายๆกันหรือว่าสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณดูนะคะว่าคุณยังมีความกลัวอยู่หรือเปล่านะคะสวัสดีค่ะโค้ชพี่เล็กขอบคุณมากนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะ ถ้าเราลองเอาตัวของเราไปทำในสิ่งที่มันสอดคล้องเป้าหมายใกล้เคียงกันแบบนี้แล้วเรามีความมั่นใจเราไม่มีความกลัวเลยนั่นหมายความว่าเราได้ใช้ชีวิตหรือว่าใช้เวลาในแต่ละวันนั้นถูกต้องแล้วที่จะพาเราสู่เป้าหมายไปสู่เส้นชัยนะคะขอบคุณมากค่ะโค้ชพี่เล็กดังนั้นวันนี้นะคะ อย่างเช่นครูนูบอกว่าครูนูเป็นคนหนึ่งที่ขึ้นมาหน้าจอทุกวันแล้วมีความมั่นใจแต่พอเอาตัวเองไปขายเสื้อผ้าแต่ดันไม่กล้าเอาหน้าออกกล้องนั่นหมายความว่าเรายังไม่สามารถที่จะผ่านจุดนี้ไปได้เพราะยังมีความกลัวอยู่ลึกๆในใจค่ะ <laughs> เพราะเราไม่ชินด้วยเนาะแต่ถ้าเราลองทำทุกๆวันมันอาจจะทำให้เรามั่นใจเพิ่มมากขึ้นดังนั้นแล้วเวลาที่เราไปทำอะไรใหม่ๆในสิ่งที่มันสอดคล้องหรือว่ามันใกล้เคียงกับเป้าหมายของเรานะคะอยากจะเพิ่มความมั่นใจอยากจะเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับตัวเองต้องลองไปทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองด้วยค่ะใช้เวลานะคะ8 ชั่วโมงแรกในการพักผ่อนของคุณนะคะพักผ่อนให้เต็มที่เพื่อที่จะให้ร่างกายของเราแข็งแรงและมีพลังที่จะยืนหยัดและก็ทำในสิ่งที่เราต้องการทำความฝันของเราให้มากที่สุดและอีก16 ชั่วโมงนั้นนะคะคุณจะต้องจ่ายเวลาให้ทำอะไรในการสอดคล้องกับเป้าหมายของคุณลองไปทำอะไรใหม่ๆที่มันใกล้เคียงกับเป้าหมายของเราดูนะคะมันจะทำให้เรารู้ว่าเรามีความมั่นใจจริงหรือเปล่าหรือว่าเรายังแอบมีความกลัวหรือว่ามีอะไรอยู่ในใจลึกๆนะคะถ้าเรารู้ข้อผิดพลาดของเราแล้วเราก็จะกลับมาพิจารณาตัวเองและสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นยอดเยี่ยมขึ้นในทุกวันนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูทั้งสดและย้อนหลังนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งค่ะที่มุ่งมั่นยืนหยัดชัดเจนในเป้าหมายนะคะยิ่งเราออกมาให้ทุกๆวันเราก็มีความรู้สึกว่ามันทำให้เราเพิ่มพลังให้กับตัวเองและสามารถส่งต่อพลังนี้ให้กับผู้คนมากมายใครที่กำลังท้อนะคะ ขอบคุณมากค่ะโค้ชอ้อยหมดพลังนะคะ เวลาที่ออกมาไลฟ์ก็มีคนดูบ้างไม่มีคนดูบ้างนะคะคุณนูเป็นไลฟ์ขายเสื้อผ้าก็ไม่มีใครดูเลยค่ะ แต่ก็ยังมีความมุ่งมั่นว่าอ๋อไม่มีหรือไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทำใหม่นะคะเพราะว่าเราก็ใช้เวลาแบ่งเวลาในการทำนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เราจะต้องรู้ว่าสิ่งไหนที่มันใกล้เคียงกับเป้าหมายของเราเราลองทำดูเนาะมันจะทำให้เรารู้และก็เพิ่มพลังให้กับตัวเองในทุกๆวันนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่มาส่งพลังใจนะคะรักและขอบคุณทุกคนที่กดแชร์ให้กับครูนูรักและขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมครูนูนะคะขอบคุณที่ติดตามเพจครูนูและขอบคุณนะคะเราจะได้มาเจอกันในทุกๆวันที่เพจครูนูนะคะช่องนี้ช่องเดียวนะคะและมาเจอกับครูนูได้ใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ